ชิบหายหมดแล้ว
อะไรหลุดวะ สายใดขาดป่าวะพี่ก่อน รอบก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณจะไปไหนคะเนี่ย
วันนี้เราจะไป เล่นเรือ
ที่ไหน
ที่บ้านถ้ำวัดบ้านถ้ำจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้กำลังเดินทาง อยู่นครปฐมแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงไหนแล้วไม่รู้เหมือนกัน ใกล้ถึงแล้วแหละ ดูไอ้นี่ก็ดูแต่อะไรก็ไม่รู้ นี่นะ งงหมดแล้วไปเจอกันที่ วัดบ้านถ้ำเลย Let's go ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่วัดบ้านถ้ำ
มึงจะถ่ายมึงก็ไม่พูดมึงจะอะไรก็ไม่พูด
อันนี้ก็จะเป็นทีมนะ ทีมที่เรามาเล่น นัดกันมาเล่นทุกอาทิตย์ มาไม่มาแล้วแต่ นี่เลย อันนี้ก็จะคือพวกเรา
ครับพี่ ผม
หน้าเหมือนดาวบินเลย
นี่เตรียมสถานที่ให้เสียรวยแล้วครับ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
เดี๋ยวครับได้เลยครับ
อันนี้
ได้ครับพี่
โอเคครับ
ได้ครับ เดี๋ยวต้องปลดเรือด้วยป่ะครับพี่ต้องปลดเรือด้วยไหมครับ ต้องปลดเรือให้ด้วยไหมครับ
เติมน้ำมัน
เดี๋ยวไปส่งก่อน ไปถ่ายก่อน
ก็เยอะเว้ย
ในก่อนเล่นเรือต้องทำอะไรผสม
ถ่ายรูปอ่ะ
โอโตลุปอ่ะ20 ลิตรใช้เท่าไหร่
แรงไม่แรงมาอยู่ตรงนี้
20 ลิตรใช้เท่าไหร่ เอาไม่ถึง500หรอถึงไหมเนี่ย
ใช้ 500 ซีซี
อ๋อถึงแล้ว ตอนน้ำมัน
หนึ่งน้ำมันเอ้ยโอตลุป1ส่วนน้ำมัน25ส่วน1ต่อ25ใช่ป่าวะ
กวนตีนขมับแม่ง
เอาดิ
25ต่อ1
โอเค
โอตลูป25 ซีซีน้ำมัน1 ลิตร
พอเราผสมเสร็จก็เขย่าเขย่า
เดี๋ยวจะล้างถังจะล้างไอ้นี่ด้วย ทำไมอ่ะ เหนื่อย ยังอยู่
นะ
นู่นน่ะอยู่ในน้ำ
อันนี้พี่มาทำอะไรครับ
มานั่งดูเด็กๆเล่นเรือ
เย้
พาเด็กๆที่บ้านมาเล่น คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยงงสับสนไปหมดแล้ว
ตังมากินเร็ว
ทำไอ้นี่เหรอเอามาแจกเลยอะ
ถ้วยละ20
มาเยอะไม่ได้เดี๋ยวขึ้นคอ
มันยังไม่ร้อนเลยมั้งเนี่ยเอาเลยบางหิวยัง
เดี๋ยวผมเล่นแป๊บหนึ่งก่อน
เล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวจุก
เพราะว่าผมเพิ่งกินมา กับเมีย
ให้เมียมาตักมัน
เดี๋ยวมัน
หนูบอกแล้วมันไปเข้าห้องน้ำ
เดินไปนู่นแล้ว เออ อะไรนะ ไม่ใช่นะตูดมันไม่ถึงพื้น โหแว่น ทำไมแว่นเป็นอย่างนี้วะ อันนี้เดี๋ยวเอาเรือไปลอง ไอ้เหี้ยหนักจัด เราจะไปลองเรือก่อน โอ้เปียกเปียกเลย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรหลุดวะ ไม่มีเสียงเลย อะไร
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่าง
ดับเฉย วีโก้พี่ สีขาวอะ ดับเฉยกลางอากาศเลย อะไรนะ ดับสตาร์ทไม่มีเสียงเลย อะไรวะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ดับแล้วมันก็ไม่สตาร์ทไม่ติดอีกเลยพี่ ปลั๊กอะไรหลุดวะ ไม่หลุดนี่หว่า
เดี๋ยวดิ เงียบไปเลยใช่ไหม
อืม สายใดขาดป่าวะพี่เหมือนรอบก่อนอะ เป็นไร เป็นไร หลุดหลวม หลุดหลวม
ต่อให้
ขาดเหรอ
เดี๋ยวทำให้
ไอ้ย
กันไกลมีป่ะคัตเตอร์ก็ได้
เขาถามกันไกลกับคัตเตอร์ มีหรือเปล่า
กรรไกรไม่อยู่บนรถโอ้ย กรรไกรไม่อยู่บนรถ
กดเหลี่ยมกับตัวที่สองปลาหัก
เย็ด อ๋อพี่มีเหรอห่างป่ะ
เดี๋ยวทำเหมือนพี่เจมส์
ทำไงวะ
เอาใส่ปลายัดแล้วเดี๋ยวกลับไปค่อยทำ
อ๋อ
มันทำที่นี่เลยไม่ได้
ไอ้เรือมันติดอยู่นานแล้วมันพอได้มันหลุดมันก็
ดับเลยเพราะ มันเป็นสายกลางของเครื่องยนต์
อ๋อ ถ้ารถใหญ่นี่ติดก็คือติดเลยนะ
ใช่ติดเลย
รถใหญ่มอไซค์เนี่ย
ลอง
เหนียวเหนียวงี้จะพังได้ไงวะ ฮะของพี่อะ
เหมือนเดิม
เป็นไร
อาการเดียวกับพระรามสองอ่ะจำได้ปะ
เป็นไร
แต่ถอดกล่องมาดู
วอดเหรอ
อาการเดียวกัน
เขี่ยเยอะ ตอนนั้นเขี่ยดีขึ้นแต่ไม่หายเหรอ
ใช่ มันเพิ่งจะมาเป็นเนี่ยมันหายไปแล้วรอบนึงแล้วเพิ่งจะมาเป็น
ไอ้วันนั้นพี่ทำเองก็หายใช่ปะ
ใช่ทำเองก็หาย
แล้วมันติดใช่ปะแต่มันวอด
ถึงไหนอ่ะ
กันไกลมีเปล่า หาไกลหน่อยดิ กันไกลบนรถมีปะวะ
ไม่ผมต้องมือเลย
มีแต่ว่าไม่มีคัตเตอร์
แทงแม่งเลย
<laughs> โหพี่อะ นี่ไงตัวปัญหา
หัก
เรือมันเหนียวเหนียวอยู่ไม่พังง่ายๆออก พับปดด้วยเมื่อกี้
แล้วคนหนี
เอ้ยโอ้โห
อ๋อไม่ว่าไปเลยดีน้ำหลังไม่ชน
<laughs> ขี่เดียวๆดีหน่อย แย่เข้าไปในรูหรืออะไรทำอะไร
เดี๋ยวไม่ได้ลุง
มันจะแน่นเหรอพี่
แน่อาทิตย์ที่แล้วพี่เจมส์ก็ทำเนี้ย
ทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตร
ทำไมไฟดูดวะ
เอาดี
มันมากล่องนี้
เออเสียบดึงปลั๊กออกแล้ว
ปากกุญแจทางก็ดูด
เอาดี
อันนี้ปากกล่อง
ซ่อมเสร็จแล้วสายไฟขาดนิดหน่อย สายไฟไดชาร์จไอ้ไดสตาร์ท ลุยต่อ เดี๋ยวรอ ไอ้เบิร์ดมา เอาเลยเหรอ เอาเลยป่ะ
A few moments later.
ปล่อยให้หน่อยนะลูกพี่ ปล่อยให้หน่อยนะ
แกไม่รอดแน่
เฮ้ย มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
ตอนนี้ก็เก็บกันแล้ว เป็นไงบ้างครับ
เยี่ยม เยี่ยมเลยครับหมดแรงครับ
ที่เยอรมีขาย
ใช่เหรอ
เนี่ยผมไม่เคยเอาลำม่วงมาเลยลุงกี่ก็ขาย
มีกี่ล
มีสองลำมีแดงกับม่วง
อ๋อเหรอ
เขาขายม่วง
นี่ อันนี้ใครจะเล่นนะ รุ่นนี้นะ ขายเท่าไหร่ฮะขายอะไรครับ
ขายแน่เหรอ ขายเท่าไหร่ 500,000 ลดหน่อยได้ไหม เฮียจะให้เท่าไหร่500กวนตีนเลย
18,000
98,000สวยๆเลย แรงด้วยลำนี้ ลำนี้ก็ขายนะเบอร์18นะ
เฮ้ยยัง
ตอนนี้ก็กำลังกลับแล้ว คลิปก็ควรจะจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวรอบหน้าพาไปทัวร์ที่ไหนอีก เดี๋ยวเจอกันใหม่